กูพกตัวเคมากับ X ในเกมพร้อมประเคนเยี่ยมมึงจ้องจะเล่นในเลนทำตัวน่าสมเพชกูเล่นมึงเองเตรียมกลับไปเช็คในเบลนในสมองไหวกันหนอมึงไหวกันหนอคิดว่าแท้เสมอละเมอไอสัตว์มึงกลับไปใส่สมอง
คลิปวิดีโอต่อไปนี้ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ ในเด็กน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปชมกันเลย
ไอ้กูบาลูวิชา
มันขอปลดมั้งขอปลดแบบปลดอะแบบด่าได้เต็มบบอะ <laughs> มันขอเก่งเขาอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดีๆโอเวอร์เหรอวะ
อุ้ย
เป็นดิอาเจน่า
เขา
โอเว่นยูซี่มาปะเนี่ย
มามามา
โอเว่นมาทำโอเวอร์ปะเนี่ย
โอเว่นมาทำอาเทน่า
เอาแล้วโอก็คือมีโอเวอร์แยกอีกเหรอ
ไอ้อาเทนาที่อื่น
ไม่รู้เรื่องเลย
ไอโอเว่นไปทำอาเทนาที่อื่นไม่ใช่หรอ
ไม่ไม่ใช่มั้งลงไม่รู้มันจะเข้าโอเวอร์ที่นี่หรือเปล่า
อ้าวเห็นว่าไปทำอาเทนาที่อื่นนะ
เข้าวอยังอ่ะชื่อนะ
เข้าวอละ ขาดใครวะคนหนึ่ง
ผัดตั้งกล้วย
ขาตังกวยขาตังกวย
วันนี้ตั้งกวยมาเหรอ
ใช่
ใช่พี่นักเวลา
โอเค
ไงลุงวันนี้ฟอร์มปืน
ไม่รู้ต้องถามคนอื่นว่าเป็นไงบ้างต้องแก้อะไร
อันดับแรกยิงผมละหนึ่ง ตอนไฟแรก
พลาดอันนั้นอันนั้นพลาดอันนั้นพลาด มีบ้างมีบ้างเพื่อนก็โดนเพื่อนโดนเยอะอยู่ พลาดบางจังหวะ
แต่เห็นแต่ซีนอ่ะซีนซีนพูดเยอะดีอยู่พอเล่นปืนแล้วอ่ะพอได้เล่นอะไรที่เข้าใจอะ
มันเล่น on foot ได้ดี
อย่าจอดนิ่งบ่อยอย่าจอดนิ่งบ่อยปืนละ
อะไรลุง
พยายามเคลื่อนหน้าถอยหลังเคลื่อนหน้าถอยหลัง
ไม่มึง on foot ไงแล้วทีเนี้ยกูได้คุยกับไอ้โต้อยู่สองคนไอ้เหี้ยไม่ได้คุยกับมึงเลย
ผมผมต้องตะโกนบอกเพื่อนบางทีเพื่อนโดนอุ้มไงลุง
ไม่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 ใช่หมายถึงว่าไอ้ timing ที่แบบว่านี่ไง
โอ้เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
อ๋อ
เออ
โอ้ยยิงกันเต็มเลยนะครับเนี่ย
ว่าไงทาดี้
เดี๋ยวครับน้อง
ครับเดี๋ยวครับพี่เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
พี่อาดี้บวชพระมาเหรอ
ป้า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 เออ
ไม่ค่อยจะปกติเท่าไหร่
เออลุงแล้วเอเกตเป็นไงบ้างวะเกตอ่ะ
มันมาทักหาผมอยู่นะวันนั้นแล้วก็เงียบหายไปละ แต่มันไม่ค่อยมีเวลาดิ
เสียงทรงอย่างงี้นึกถึงเกตเลย
มันมีเวลาดูแต่มันไม่เล่นมันขี้เกียจท
พอวิ่งผ่านกลางไปนู่นเลย
คึกคักดีเนาะไอ้ดอกเราไอ้เหี้ย
เป็นร้อยอ่ะ
เยอะสุดแล้วเนี่ย
เขาอยู่
สังเกตว่าแก๊งไหนมาแก๊งใหม่ๆเนี่ยจะยัดวงเราทุกรอบเลย
หนูมันเหวอฮะ
สาธารณะลงสาธารณะ
ลุงเรือเรือผมจองแล้วเราน่ะบอกเลย
อ่ะมันเหลือสุดท้ายนะ
ลุงลุง
ผมมีผมมีลุง
ถ้าลุงจะขายห้าโลลุงบอกผมนะรถมอเตอร์ไซค์
กูปล่อยไว้เหลือไว้สองคัน
ไอเจไดมึงผิดบ้านหรือเปล่า
เช่านะเรือ
ลานะ
เอ้ยกูปล่อยให้น้องกูแสนเดียวนะ
กะทิบอกบอกไอ้
ผมก็ปล่อยแสนนึงได้ไหมขอปล่อย
พี่ทู
วันนะ
พี่ทูอยู่บ้านหนู
ได้
เดี๋ยวมึง
อ่ะเจ็ดวันแสนหนึ่ง
เออ
เจ็ดวันแสนหนึ่ง
ฮัลโหลครับพี่ผมผม
หรือวันละแสน
ขอนู้นนะพี่ผมผมไม่น้อยอ่ะขอนะ
ไปเลย
เออเขาไปแล้วน่ะ
โอ้
เฮ้ยพี่ผมผมนี้ก็นะพี่พี่
เอาก็ใส่เลยไหมอ่ะ
ว่ามึงให้เขาดันมาดีกว่าเวลาชุบเขาชุบขอบมึงชอบปิดยากเว้ย
เหี้ยแหลมดิมันนี่
มึงดันไปเลยนะตอนนี้มึงดันไปเลยเนี่ยดันไปเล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 ยดันเข้าไปเลยดันเข้าไปเลยดันเพื่อนดีเพื่อนดีเพื่อนเออ
อย่าอ้อมอย่าอ้อมไอปีเตอร์อยู่ไหนปีเตอร์มีกับกูเร็วเพื่อนตายกลางไฟสามคนตาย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 ปล่อยเลยปล่อยเลยกลับกลางไฟ
ดูเพื่อนเยอะๆ
มานี่มานี่มานี่
พี่เปลี่ยนมีละ
มามามาจะตายแล้วจะตายแล้ว
เปลี่ยนมีดได้แล้ว
เขาไปนู่นแล้ว
เปลี่ยนมีดเร็ว
ดูเพื่อนดีๆดูเพื่อนดีๆทำมาจ้าหน่อยเอดีเกิดแล้วไป
ชุบนะ
ไม่ตายตาย
เจ็บเขาเจ็บแล้วลง
กูจะโดนไม้หน้าหลังอะดิ
เพื่อนตายอยู่นะพี่ชูเพื่อนก่อนชูเพื่อนก่อนเพื่อนตายเยอะพี่เลี้ยวตาย
เฮ้ยเฮ้ยชุบกลางชุบกลางแล้วกูจะตายเฮ้ยเพื่อนตรงกลางเพื่อนตรงกลางมึงเห็นเพื่อนตรงกลางปะพยายามอย่าฝืนปิดเยอะเว้ยถ้าปิดไม่ได้อ่ะมึงไปเอาเพื่อนหน่อยก็ได้เล่นกลางไฟอ่ะอยู่กลางไฟไม่ชนะนะ
แหละตามอ่ะ
เออตามอยู่กลางไฟก็ได้ไม่เห็นเป็นไรเลยไม่จำเป็นต้องเล่นตลอดเวลาหยิบเพื่อนด้วย
ห่วงแต่เล่นเว้ยมึงอย่าห่วงแต่เล่นดิ
เออค่อยๆค่อยๆแล้วไปอยู่กลางไฟกลับมากลางไฟไม่เป็นไรไม่ตายหรอกตรงนั้นอ่ะ เฮ้ยมึงอย่าอีโก้ดิครับน้อง
ลุงมายาผมหน่อย
เออมา
ยัดหน่อย
เออมาลุมยัดเออไม่เป็นไรลุมยัด มึงยัดใครมึงก็บอกกูก็ลุมยัดเออนั่นน่ะเออจะตาย จะตาย
เอาให้อยู่เอาให้อยู่เอาให้อยู่
จะตายแล้ว เออแค่นั้นแหละไป
ช่วย
มา ตายเทศ หรือชูบอสเอง แล้วมึงกลับกลางไฟดิมึงกลับกลางไฟเนี่ยตรงนี้ฟรีคนหนึ่งอ่ะเนี่ย
มาไปปิดตรงนี้หน่อยปิดตรงนี้
เออก็ปิดเลยมึงก็ปิดเลยนอกวงมันเดือดมากนอกวงมันเดือดมากไม่จำเป็นต้องออกมานอกวง โอ้โห กูหันหลังอันนี้
ชูเพื่อนหน่อยดิชูเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
ยืนให้คืออะไรไว้เตอร์ยืนให้บู
หยิบเพื่อนด้วยมึงอย่าเมินเพื่อนดิพยายามดูตรงกลางมึงมาดูตรงกลางมึงกลับมาดูตรงกลางมึงกลับไปเลยมึงพุ่งไปดิมึงพุ่งไปเลย เออแค่นี้เอง
พังลุงหน่อยพังลุงหน่อย
หยิบเพื่อนด้วยสวยแล้วน้องเออเราก็ลุมมีดเลย ใช้มีดที่คุ้ม
จุบเพื่อนนะ
มามามาเออมึงลุมเลยมึงลุมเลยมึงลุมเลยไม่เป็นไรมึงลุมเลยกูช่วยลุมกูช่วยลุมจะตายเออไปต่อ
พอด้วยเข้าวอด้วย
เข้าวอเข้าวอมีใครตกหล่นเปล่าวะ
ได้เปรียบแล้วควักมีดนะอย่าลืมนะ
เดี๋ยวกูมีดเองที่เหลือไม้เลยเดี๋ยวกูปิดเอง
มีดนะไม่ใช่เล่นไม้นะไอ้เหี้ย
ไปเลยไปเลยไปเลย ปีเตอร์อยู่ไหนมามาน้องสวยๆเลย เห็นป่ะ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  ปีเตอร์ปีเตอร์ไปได้แล้ว กูเห็นแล้วจะตายปีเตอร์สวยตายไปต่อนี่นี่นี่ปีเตอร์
กันหนูกันหนู
ถีบให้หน่อย
กันหนูกันหนู
ได้ผมได้ผมได้
กันหนู
ตายตายตายกูทำเอง กูเองกูเองกูเองน้องน้องหลบหลบกูหลบกูหลบกูตายเห็นปะ กูอ่ะเพื่อนตายอีกกูแทงมึงตายมึงเห็นปะ
เฮียมาดิ
เล่นมีด
เฮ้ยมึงเห็นเพื่อนปะเออสวย
มาช่วยมาดิ
ใครเจ็บออกใครเจ็บออก
ปีเตอร์มึงเชื่อกูมึงใช้วลีนี้ใครไม่หลบกูแทงพูดเลย มึงตื่นแล้วมึงแทงไงนะเฮ้ยเฮ้ยทิศ ไอ้กบฏ
เข้าวอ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 
ไหนเขาขอดูหน่อยดีว่าเอาไปเท่าไหร่ เอาไปหก เล่นมีดเอาไปหก
ขอบคุณครับขอบคุณค่ะ
เอาไปหก เนาะเนาะ หวานเจี๊ยบ เล่นมีดเอาไปหก กำลังพิมพ์เลย ปกติต้องมง
ลุงปล่อยเจ็ดวันแสนหนึ่งเหรอ จริงไหมเนี่ย
เออเนี่ยมึงก็อ่ะมึงมึงจะปล่อยไหมเหรอมึงปล่อยเลย
ห้าแสน
เจ็ดวันแสน ผมปล่อย
ที่ไหนกะทิอยู่เบลบน
ไม่แต่แต่ไม่แต่จริงๆกูจะตั้งใจลดให้มันนะกูบอกก่อนนะไอ้จอน
เท่าไหร่ดูปลาอะไร
ไม่กูกล่าวว่าก็กันเองก็สี่แสนสามแสนเท่านั้นแหละไม่เกินนี้หรอก เพราะว่ามันกะพี่น้องกันมันชิวๆ
ของเบลล่าง
ไม่ซีเรียส
ของเบลล่าง
แต่ถ้ามึงจะปล่อยมึงก็ปล่อยก็ได้กูไม่ปล่อยก็ได้
ฮันน่า รับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ กดติดตาม และสมัครสมาชิก เพื่อมาเป็นครอบครัว เค เอส โอ ซี ด้วยกันนะคะ